และแล้ววันนี้มันก็มาถึงวันที่ผมนั้น 1x level 100 กับเขาสักทีวู้ฮู้เลเวล100แล้วดีไอได้ milestone 4แล้วอ่ะโอเคในเกมจะเป็นยังไงไปรอดูกันเลยดีกว่า let's go เฮ้ยมาแล้วอ่ะโอ้โหเนี่ย skin level 100แทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยว้าวแต่เพิ่มเติมคือมีผ้าคลุมอันสุดแสนหล่อเท่แล้วก็มีเกาะอยู่ข้างซ้ายกับข้างขวาเราเป็นไหลแล้วก็เอ้ยหวัดดีเอเลียสเพื่อนจะไปไหนจ้าสวัสดีฉันมาแล้วอ่ะไปไหนเพื่อนโอ้ปาไม่โดนว่าเปิดมาก็วืดเลยไปไหนไปไหนเอเลียสฉันจะล่าแกล่าแกไปทุกที่ที่แกหนีแกคิดว่าแกหนีฉันพ้นงั้นเหรอจะไปไหนจะไปไหนเอเลียสมานี่สิมานี่สิเรียบร้อยโดนบีบคอลาก่อนตายเรียบร้อยเอาเชลสกี้ตายได้ไงอ่ะสงสัยน่าจะออกเกมแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันจ๊ะอยู่ตรงนั้นคนนึงปั่นไฟเพลินเลยนะปั่นไฟเพลินเลยนะเอาไม่โดนด้วยเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าผมกำลังล่าเขาอ่ะแล้วเขาไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ใช่ไหมนั่นไงเอ้ยสวัสดี007สวัสดีครับคุณพ่อครูครีสนายจะไปไหนอะเพื่อนเอ้ยปลาขึ้นดีกว่าปุ๊บแป้งโดนไหมไม่โดนโอ้โหกะเยอะไปหน่อยแล้วไปไหนแล้วอะเอ้าเฮ้ยตัวปลอมเหรอนี่ผมโดนหลอกกันเนี่ยเอาแย่แล้วนี่ตัวปลอมนี่หว่าแล้วเขาไปไหนแล้วตัวจริงไปไหนแล้วสแกนหาก่อนอู้ไปนู่นแล้วเอาเนี่ยตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่แค่นี้เออจับได้แล้วงั้นก็ตบไปทีนึงนี่ไงเอ้าไม่หนีเหรอเอาเนี่ยหนีแล้วไปไหนไปไหน007แกเลี้ยงลูกยังไงให้ลูกแกนั้นรู้สึกน่ารำคาญมากเลยตอนอยู่กับไอ้ครูคิดนั่นนะแต่ช่างมันเถอะเพราะวันนี้คือวันของข้าตายซะไอ้007เอาไม่โดนเอาไปไหนแล้วเฮ้ย007จะไปไหนเพื่อนอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ยเอาตัวปลอมนี่หว่าตัวจริงไปไหนแล้ววะเฮ้ยตัวจริงหายผมว่าอยู่ข้างหลังนี่แหละอ๋อนั่นไงเจอตัวจริงแล้วตัวจริงไปไหนแป้งโดนไหมอู้ไม่โดนเฮ้ยไอ้007แกจะหนีไปไหนป่าโอ้โหหลบได้หลบแบบดิจิตอลเหรอนายอะมานี่สิมาสิฉันจะฆ่าแกนี่ไงได้เร็วลาก่อนตายซะโอ้โหเจอ007นู้นเสร็จฆ่า007นี้ต่อว้าวเดี๋ยวนะครูคิดนายมีพ่อสองคนเหรอเพื่อนโอ้โหพ่อคนนี้น่าจะซิมนายน่าดูนะเนี่ยเอาตีผิดเอ้ยจะไปไหนไอ้ครูคิดเอ้ยไม่ใช่007อู้จับจีไม่โดนตีไม่โดนโอเคตีโดนแล้วจะไปไหนจะไปไหนจับแกได้แล้วจับแกได้แล้วเอากินเหรอเอากินเลยเพื่อนกินเลยกินเลยเพื่อนนี่ไงตายลาก่อนโอ้โห ชุดเลเวล100อย่างเท่เลยคนดูเท่จริงๆได้เวลามาเป็นครั้งที่2แล้วไหนดูหน่อยสิโอ้ยเปิดมาก็เจอ medkit ก่อนเลยโอ้ยเจอ medkit 2อันเลยเออทำไมตาดีกล่องมันเกิดเยอะจังเลยกล่องพยาบาลเดี๋ยวไหนอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมหวัดดีจ้าดีไอโดนล็อกไปก่อนนะจะไปไหนจะไปไหนเชลสกี้เฮ้ยฉันเกลียดแกไอเชลสกี้แกทำให้ฉันนั้นดูแย่เฮ้ยนี่ไงปลาเลยเอ้าไม่โดนเฉยกำเฮ้ยตบนี่ไงตับขาหลอกไปก่อนเจเลสกี้วันนี้สิฉันจะล่าแกไปถึงที่สุดเลยโอ้ stamina หมดแล้วเล่นเป็น 1x ก็จะเหนื่อยหน่อย stamina เรามีน้อยอะคนดูไม่เป็นไรแต่ก็วิ่งต่อละกันตัวละครนี้มันเดินช้าแต่ก็ไม่เป็นไรเอ้ยเชเลสกี้โดนไหมไม่โดนไปไหนแล้วอะโอ้อยู่นี่แล้วสวัสดีจ้า hello ฮัลโหลไม่โดนโอเคเดี๋ยวรอเขาก่อนใช้ดาบไหมเพื่อนไม่ใช้เหรองั้นลำก็ได้แป้งโอ้ไม่โดนเฮ้ยมาได้เชลกี้โอ้ยโดนผลักเฮ้ยเอามีคนช่วยเยอะเหรอเสียใจด้วยเมื่อกี้เกตช่วยนายไว้ช่วยให้ฉันตีนายไม่โดนไงล่ะอุ้ยเกือบโดนแล้วทีเดียวเท่านั้นทีเดียวไม่ใช่ทีเดียวแต่สองทีนี่หว่าเฮ้ยโดนไหมไม่โดนไปไหนแล้วเนี่ยมาได้เฮ้ยตบ โดนเกตแทนเอ้ยไอ้เชลกี้แกไอ้ผู้สร้างเป็นผู้สร้างฉันกันหรือฉันไม่ให้อภัยแกง่ายๆหรอกนะโอ้ทำไมมีแต่คนเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเกมนี้ไม่กลัวกันแล้วล่าสุดกลัวกันหน่อยก็ได้นะเพื่อนโอ้โหวิ่งไล่จับกันมันเลยอะโอเคได้ตัวแล้วลาก่อนบ๊ายบายเฮ้ยเมื่อกี้เดินรอบตัวฉันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเอาอะไรเกตโดนซะเรียบร้อยโดนปาขึ้นมาเลยจะอยู่ปังนี่ไงโดนไปจะไปไหนจะไปไหนเมื่อกี้วิ่งวนตัวฉันบ่อยมากเลยเชื่อไว้เกสมันสนุกมากเลยเชื่อไว้ ตายซะบีบคอดีไงโอ้โห แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมทางบ้าน skin 1x level 100สำหรับผมผ้าคลุมมันเท่มากเลยนะเนี่ยผ้าคลุมด้านหลังอะเนี่ยคือเห็นด้านหลังของตัวละคร 1x คือมันสวยมากเลยอะผมมองว่าแบบชุดมันดูดีนะเหมือนเขา rework มาใหม่แล้วมันดูดีขึ้นอะดูดีขึ้นมาหน่อยแต่มันดูดำไปหน่อยผมว่านะมันดำสนิทเลยอะสำหรับผมอะดำปิดปีเลยปุ๊บเรียบร้อยโดนล็อกงั้นก็ขึ้นเลยละกันเฮ้ยตุ้มเอาคิดว่าจะเดินสวนนะไม่เดินกลับด้วยเหรอเพื่อนจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนเอ่ยเกสมานี่วิ่งเร็วจังเลยนะพวกนายเดียมาแล้วมาแล้วตบสักทีไม่โดนด้วยเฮ้ยตีบล็อกเลยตามนั้นแหละสภาพปุ๊บปุ๊บตุ้มนี่ไงโอ้โหแรงอะดีแรงอะดีจะไปไหนเพื่อนอุ๊บปุ๊บปุ้ยขาผิดไปนิดเดียวกาผิดไปนิดเดียว สับขาหลอกเหรอสับขาหลอกเหรอจะไปไหนแกก็ยังเป็นทหารมือฝึกหัดอยู่ไอ้เกสตายซะเฮ้ยเหลือ2คน2คนท้ายอยู่ไหนอีก2คนอุ้ย2คนอยู่ที่เดียวกันด้วยงั้นแอบปาขึ้นหน่อยละกันตุ้มโดนไหมอุ้ยเขารู้ตัวทันถ้าไม่รู้สิแปลกแป๊บนึงนะขออนุญาตชุบแป๊บนึงโอเคปลุกลูกน้องมาเลวจะไปไหนกันฮะจะไปไหนกันเอ่ยอู้ไม่โดนไม่เป็นไรเชนมานี่สิโอ้โหอยู่กันคู่เลยอ้าวแล้วเราก็เผลอตีให้เขาด้วยไงไม่เป็นไรปุ๊บเกตเชนเอาไงเฮ้ยตุ้มหูเดาผิดแน่กะไม่โดนเลยเอ้ยตีไม่ถึงตีอีกรอบนึงเฮ้ยไม่ถึงโอ้ยปืนเรียบร้อยยิงพลาดเรียบร้อยโดนตบไปอะไรเอ้ยนี่ไงเอาบล็อกเหรอนี่ไงช่วยเพื่อนเหรอนายอยากเป็นฮีโร่มากใช่ไหมเกตนายอยากเป็นฮีโร่มากใช่ไหมงั้นก็ตายซะตายซะเถอะเกสตายเรียบร้อยเหลือแค่แกคนเดียวแล้วเชนไม่มีเพื่อนไม่มีทหารไม่มีใครทั้งนั้นแล้วก็ผู้สร้างฉันไอเชเดสกี้มันก็ตายแล้วด้วยไปไหน ไปไหน จงถวายให้แก่ข้าผู้บันเอกผู้ดีจะดีไปไหนเชนปุ๊บโดนเรียบร้อยได้ buff speed 2มาแล้วโดนนี่ไงโอ้โห weakness อิ่มอิ่ม weakness อิ่มอิ่มเลยตบอีกทีลาก่อนตายซะเถอะปุ๊บเรียบร้อยแหม่ skin อย่างสวยอะแต่ผมว่าเทียบกับ milestone อื่นมันยังสวยไม่พอได้เวลาของข้าอีกครั้งแล้วอ่ะไหนทุกคนอยู่ไหนกันเอ่ยสวัสดีจ้า มีผู้รอดชีวิตรอบนี้6คนงั้นเหรอได้เลยก็ไล่คนแรกก่อนละกันคนนั้นคือใครรายต่อไปคือยูหวัดดี my friend ปุ๊บไม่โดนดีเอาโดนเฉยเลยโดนคนนู้นได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปว่าวิ่งไล่เลยละกันเฮ้ยตีไปทีนึงเอาไงเอามีคนจะจิ้มผมแต่ปล่อยไปก่อนละกันล่าเชเลสกี้ก่อนละกันเชเลสกี้มันฮิวตัวเองได้เพราะฉะนั้นเชเลสกี้มาดีเพื่อนตบไปทีนึงไอ้ผู้สร้างแกจะหนีไปไหนเอ้า หายไปแล้วออกเกมหนีเลยออกเกมหนีซะแล้วอ่ะโอ้ผู้เล่นใหม่เรายังไม่ทำร้ายผู้เล่นใหม่ละกันทำร้ายคนอื่นก่อนผู้เล่นใหม่เก็บไว้ก่อนเนาะนั่นยายทูทาเมื่อกี้นายจิ้มฉันใช่ไหมจะไปไหน แกไปไหนไปไหนแล้วตาบอดมองไม่เห็นนี่ไงอ้าวโดนแล้วงั้นก็ขออนุญาตปาขึ้นเลยละกันตุ้มนี่ไงโดนเรียบร้อยแล้วอีกคนจะไปไงอาจะช่วยเพื่อนเหรอตีไล่ไปก่อนละกันจะไปไหนจ้าโอ้โหวิ่งผ่านบ่อพิษเองงี้เลยเหรอจะไปไหนจ้าทูทามคิดอะไรอยู่ทำไมวิ่งผ่านบ่อพิษงั้นโดนจิ้มเฉยเลยอ่ะแป๊บนึงจะไปไหนดูดาวขอตีหน่อยตีไม่โดนอ่ะตีไม่โดนงั้นก็ปาขึ้นใส่ปิ้วโดนเรียบร้อยตายอ้าวเกสนายจะช่วยเพื่อนเหรอมานี่สิมานี่เอ้ยปาขึ้นตุ้มโดนเอาไม่โดนเฉยเลยไม่โดนเหรอไม่โดนงั้นก็ตีสดก็ได้ตีสดก็ได้เอามาเลยเพื่อนบล็อกนั่นไงกะแล้วเฮ้ยนี่ไงเรารู้จังหวะของพวกนายแล้วเพื่อนนี่ไงตบเลยเฮ้ยตบไม่โดน งั้นก็เอานี่ไปโดนแล้วงั้นก็ตบอีกทีโอ้โหดูทางเกือบจิ้มผมโดนแล้วจะไปไหนเจนมานี่ได้ตัวแล้วปึ๊บบีบคอ แล้วทูทาวคนนั้นล่ะจะไปไหนจะเพื่อนฮะเมื่อกี้ยังจิ้มเราจิ้มดีอยู่เลยอะตอนนี้ไม่กล้าจิ้มแล้วเหรอวิ่งไปไหนแล้วจ้าเพื่อนเอาไปไหนเอ้ยจับโอ้โหไม่โดนเฮ้ยตีไม่โดนเหรองั้นไม่เป็นไรเอานี่ไปกินตุ้มอ้าวตายเลยตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอตอนแรกคิดว่าไม่ตายนะอ้าวหวัดดีนูบหวัดดีนูบนายมาแล้วเหรอเพื่อนนายจะไปไหนนายจะดีไปไหนตบโอ้โหเป็นหินพอดีเป็นหินพอดีเหรอโอ้โหกินทุกอย่างเลยนูบคนนี้กินทุกอย่างเลยเหรอเพื่อนปลาต้มแป้งเอาไปก่อนโอ้โหได้ไป58โคตรแรงแรงจัดเลยแล้วจะไปไหนนูบนายน่าจะไม่รอดแล้วนะเพื่อนนายจะดีไปไหนอ่ะนายจะดีไปไหนตบไปอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งวันเอ็กอ้าวอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นปาไปอุ๊บอ้าวไม่โดนอันตัวปลอมไม่เป็นไรนูบมานี่สินูบมานี่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่า007อยู่ตรงไหนอ่ะแค่เก็บนายก็เพียงพอโอเคเก็บแล้วไหนอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้อยู่ไหนแล้วอู้ไปนู่นแล้วไปเร็วมากไปไวมาก007ไปนู่นแล้วต้องรีบล่าแล้วอ่ะต้องรีบล่าแล้วไม่ได้การแล้วอ้ยนั่นไง007เขาอยู่นู่นเหมือนเขากำลัง warp เขากำลัง warp ไม่เขา warp ไปแล้ว warp ไปไหน warp ไปไหนไม่รู้ผมเดาน่าจะไปสุสานหรือเปล่าน่าจะสุสานแน่เลยต้องรีบวิ่งไปแล้วต้องรีบวิ่งแบบสุดกำลังมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนเปิดตาก่อนเปิดตาเพื่อหาข่าวโอเครู้ตำแหน่งเขาแล้วรู้ตำแหน่งเขาแล้วเพราะฉะนั้นวิ่งไล่วิ่งไล่เลย speed ขั้น3นายโตเจ็ดอาร์สตอมาแล้วเครื่องติด speed เนี่ยวันเอ็กสายซิ่งอ่ะวันเอ็กสายซิ่งมาแล้ววันเอ็กสายซิ่งอ๋อปุ๊บจับโดนไหมไม่โดนไม่โดนเฉยเลยไปไหนวันเอ็กไอ้007ไปไหน007ไม่ stamina ผมหมดโอ้เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วท่าทีไม่น่าดีแน่เลยอันนี้ตัวจริงตัวปลอมตัวจริงไม่ตัวปลอมตัวจริงไปไหนตัวจริงอยู่นู่นตัวจริงอยู่นู่นกามโดนหลอกอีกโอ้ชีวิตดันโดนหลอกจนได้ไปไหนแล้ววะ007 007ตายแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วด้วยเวลาเหลือน้อยแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วท่าทีไม่น่าดีโอ้โอ เฮ้ย007ตบไปทีนึงเรียบร้อยโดนเพิ่มล็อกขาโดนไหมไม่โดนไม่โดนโอ้โอสวย GG ที่ผมมาพลาดคนสุดท้ายอีกแล้วเหรอพลาดคนสุดท้ายอีกแล้วไม่ทัน ไม่ทัน ปาขึ้นไปดีแด่กาบเฮ้ยตุกแขนตุกแขนแขนอะไรไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย มารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้เหมือนกันนะอยู่ไหนกันจ้ามาแล้วเอ่ยแป๊บนึงเปิดเนตรก่อนเลยโอ้มีคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเอ้ยมีคนกำลังปั่นไฟอย่างสนุกสนานนะปาขึ้นไปทักทายทีนึงปองนี่ไง double hit เลยอ้าวอีกคนเต้นเหรอเต้นเหรอเอเลียสโอ้อ้าวทูทาวเราจะเอาอะไรอ่ะอยากหาเรื่องเหรอหาเรื่องกันใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมตีไม่เข้าเดี๋ยว ping เท่าไหร่วะเนี่ย เอ้าเฮ้ย ping 300ดีกว่าเพิ่งสังเกตไม่เป็นไรงั้นก็เล่นไปก่อนละกันกว้าเอากว้าเลยเพิ่งสังเกต ping ตั้ง300แต่ไม่เป็นไรอะไหนๆเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องเล่นต่อแหละเราต้องเล่นต่อแล้วไม่มีสถานการณ์ไม่มีอะไรต้องแก้ไขแล้วโอ้โหเล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเซิร์ฟ ping ไอ้บ้าโอ้แย่แล้ว มาแล้วเอเลียสขอตีหน่อยขอตีสักทีหน่อยได้ไหมขอจัดการนายหน่อยตีนี่ไงตีโดนแล้วเอาไงเอ้านี่เอาโอ้ยโดนจิ้มซะด้วยไงโดนจิ้มเอาเข้าไปผมโดนจิ้มอีกแล้วล้มเลยทีนี้ เฮ้ยเอเลียสแกนะแกมาดีหน่อยสิฉันจะปราบแกก่อนเลยอันดับแรกขออนุญาตปราบนะฮะโอ้โหเซิร์ฟโอ้โห ping เกิน <laughs> ping เกินเอเลียส warp เลยแย่ละเราจะมาอยู่เซิร์ฟ ping ซะด้วยไงโอ้ไม่เป็นไรเท่าไล่เท่าที่ได้แล้วกันจะไปไหนเอเลียสแกจะไปไหนมานี่มานี่โอ้โหตบยากเหลือเกินอ่ะโอ้โหโยพิซ่าก่อนตายด้วยโยพิซ่าก่อนตายด้วยเหรอดี stamina แป๊บนึงจับได้แล้วโอ้ยก็จะจับแกได้ตายซะเรียบร้อยไหนที่เหลืออยู่ไหนเอ่ยขออนุญาตเปิดตาหน่อยนะจ๊ะอ๋อนั่นไงเจอแล้วหนึ่งอีกคนอยู่ตรงนั้นปลาขึ้นเอาไปเลยต้มรักษาอยู่เหรอรักษาไม่ทันแล้วนะจ๊ะไปไหนเอ่ยสวัสดีจ้ารักษาไม่ทันแล้วนะโอ้โหปลาใจนู่นมันโผล่ไปนี่ดีจริงๆเซิร์ฟ ping เอาไงเอาไงดูนะเอาจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนก็เสร็จโจจิ้มไม่โดนก็ไปสดโจเอาไปไหนเฮ้ยปลาขึ้นมัน ping มากเพราะฉะนั้นผมกะไม่ถูกเลยตอนนี้โดนคนอื่นแทนโดนใครวะน่ะโดนใครไม่รู้แต่ที่รู้ทูทาคนนี้ไม่ตายไม่โดนมันต้องใกล้ขนาดไหนวะเนี่ยมันต้องใกล้เบอร์ไหนใกล้เบอร์นี้หรือเปล่าโอเคจับได้แล้วลาก่อนตายซะ goodbye เฮ้ยเอาอีกคนเอาอะไรเอาโผล่มาเลยแค่นั้นแหละโดนจิ้มแล้วติดเรียบร้อยติดหงึกโดนตีไปทีนึงจะไปไหนจะเพื่อนต้องใกล้ประมาณไหนนะใกล้ประมาณนี้หรือเปล่าใกล้ประมาณนี้น่าจะโดนเนี่ยโดนแล้วโอเคเซิร์ฟ ping ก็พอสู้ไหวอยู่เซิร์ฟ ping ก็พอสู้ได้อยู่ จิ้มผมเข้าไปขยันจิ้มกันจริงๆจะไปไหนทูไทม์แกจะหนีไปไหนมานี่สิมานี่ฉันจะฆ่าแกฉันจะจับแกไปทำซอยจุไม่ใช่ละมาวันเอ็กตบไปโอ้โห hitbox ตีกว้างมากตีไม่โดนโอ้โหไม่โดนอีกยังไม่โดนอีกเอาเข้าไปโดนกี่โมงช่วยบอกผมทีนะโดนกี่โมงโดนแล้วแป๊บนึงแล้วอีกคนอยู่ไหนเอาอีกคนมาช่วยเพื่อนแล้วเหรองั้นก็จัดการนายก่อนเลยละกันตีไปก่อนไอคนนั้นปล่อยไปก่อนละกันเรามีประสบการณ์จากเกมที่แล้วแล้วว่าปล่อยเขาไปก่อนนี่ไงตบไปอีกทีไปไหน แกจะดีไม่ได้ทูทามโอ้ตีไม่โดน ping แล้วตีไม่โดนเลยต้องเน้นตีสดล้วนอะเซิร์ฟ ping แล้วกะตีไม่โดนเลยโอเคเขาใกล้ตายแล้วงั้นก็เก็บต่อเก็บใครดีเก็บใครดีเก็บคนนู้นลูกกูนอ้าวเรียบร้อยเก็บคนนู้นได้คนนี้ไม่เป็นไรงั้นเก็บไปก่อนก็ได้อ้าวเกิดใหม่ซะด้วยแย่แล้วงั้นขออนุญาตปลุกลูกน้องก่อนมาไอพวกลูกน้องขอยืมพลังพวกแกหน่อยได้ block speed แล้วโอ้โห block speed อิ่มๆไปไหนแล้ววะวิ่งหาแป๊บนึงไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะหายไปแล้วแป๊บนึงขอยืมพลังลูกน้องก่อนปิ้วไม่โดนไม่โดนนั่นไงกาแล้วโอ้โห แล้วไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเขาไปนู่นแล้วเขาไปนู่นแล้วโอ้โหวิ่งไปไวจังเลยนะเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยสวัสดีจ้าเรามาแล้วเรามาแล้วกินบ็อกซี่โคล่าหรอกินบ็อกซี่โคล่าหรออุ้ยกินทันด้วยไงแล้วเขากินทันด้วยเอาไงเอ้ยจิ้มโอ้โหจิ้มอ้าวเราตีโดนอย่างน้อยเราก็ยังตีโดนก็ยังดีฮึบปุ๊บเซิร์ฟ ping จัดโอ้โหกาไม่ถูกเลยอ่ะว่าเซิร์ฟ ping นี่กาไม่ถูกเลยแต่สู้ตายโว้ยสู้ตายป้างโอ้โห กาเยอะเกินไม่เล่นเซิร์ฟ ping แล้วเมาจริงๆตัวฉันเอาแล้วไปไหนทูทามทูทามจะตีนายได้อยู่แล้วขอตีหน่อยขอตีหน่อยเถอะนะหลับได้แล้วลาก่อนชิเบ้โอ้ยอยู่เซิร์ฟ ping แล้วมันเหนื่อยเหลือเกิน